มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉัน ธนาพรวางหาค่ะ แฮชแท็กทวิตล่มขึ้นติดเทรนด์ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จู่ๆหลายคนเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นแอปพลิเคชัน X ได้ ก็คิดว่าอาจมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทวิตไม่ได้ล่ม แต่เป็นเครือข่าย Cloudflare ที่ล่มจนทำให้เข้าเว็บไซต์หลายๆเว็บไม่ได้ค่ะ หลังจากที่เว็บไซต์ Dependent ได้ออกมาบอกว่าหลายเว็บไซต์ทั่วโลกเกิดปัญหา โดยพบว่าบางส่วนไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคจาก Cloudflare ผู้เข้าชมเว็บไซต์ต่างๆ เช่นแอปพลิเคชัน X และเว็บไซต์รีวิวภาพยนตร์ Letterboxd ได้พบข้อความแจ้งข้อผิดพลาดที่ระบุว่าการทำงานของหน้าเว็บไซต์ได้รับผลกระทบจากปัญหาของ Cloudflare แล้ว Cloudflare คืออะไรนะคะ เขาเป็นบริษัทผู้ให้บริการทางด้านความปลอดภัยและความเร็วของเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ หน้าที่หลักก็คือช่วยให้เว็บไซต์โหลดได้เร็วขึ้น และไม่ล่มง่ายเวลามีคนเข้ามาเยอะหรือโดนโจมตี อธิบายแบบง่ายๆ Cloudflare ทำอะไรให้เว็บไซต์บ้าง หนึ่ง ค่ะ ป้องกันการโจมตีแบบ ดี ดี โอ เอส ที่ยิงให้เว็บล่ม มี firewall กันบอทหรือคนที่ไม่หวังดี ซ่อน ไอ พี จริงหรือเซิร์ฟเวอร์ให้แฮ็กยากมากขึ้น สอง ค่ะ ช่วยให้เว็บโหลดได้เร็วขึ้น มี ซี ดี เอ็น กระจายเว็บไซต์ทั่วโลก ผู้ใช้อยู่ประเทศไหนก็เข้าถึงไฟล์ใกล้ที่สุดทำให้โหลดได้เร็วค่ะ มีระบบเก็บไฟล์ และมีระบบเก็บไฟล์ทำให้เว็บไซต์เบาและเสถียรมากขึ้นค่ะ สาม ค่ะ ทำหน้าที่เป็น ดี เอ็น เอส ระดับโลก ดี เอ็น เอส ของ Cloudflare อย่าง หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เป็น ดี เอ็น เอส ที่เร็วที่สุดตัวหนึ่งค่ะ ที่ทั้งคนทั่วโลกและเว็บไซต์เนี่ยสามารถใช้ได้ สี่ ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยของข้อมูล มีระบบเข้ารหัส เอส เอส แอล อัตโนมัติ และช่วยป้องกันข้อมูลไม่ให้ถูกดักระหว่างทางค่ะ แล้วทำไมหลายเว็บไซต์ต้องใช้ Cloudflare เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องความเร็วที่ดีขึ้น ความปลอดภัยที่สูงขึ้น ลดภาระของเซิร์ฟเวอร์ ป้องกันเว็บล่มเวลาไวรัลหรือโดนยิงเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะทางด้านบริษัท Cloudflare ทราบปัญหาดังกล่าวแล้วกำลังตรวจสอบเหตุขัดข้องที่อาจส่งผลกระทบต่อลูกค้าหลายราย พร้อมแจ้งว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อมีข้อมูลใหม่เกิดขึ้น ขณะที่เว็บไซต์ Down Detector ค่ะ ซึ่งติดตามการหยุดให้บริการก็ประสบปัญหาทางด้านเทคนิคเช่นเดียวกัน แต่หลังจากโหลดขึ้นมาพบว่ามีรายงานปัญหาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบหลายรายค่ะ เห็นข้อความแจ้งว่ามีข้อผิดพลาดภายในเซิร์ฟเวอร์บนเครือข่ายของ Cloudflare กรุณาลองอีกครั้งในอีกสักครู่ ซึ่งเว็บไซต์ X หรือ Twitter เดิมค่ะ เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด นอกจากนี้ค่ะ Down Detector ยังรายงานปัญหาในเว็บไซต์อื่น ๆ อีกด้วยค่ะ เช่น OpenAI และ League of Legends และผู้ให้บริการชำระเงิน โดยผู้ใช้ชาวไทยก็ประสบปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชัน X ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งบางช่วงสามารถเข้าใช้งานได้เพียงบางส่วน จนเกิดเทรนด์ Twitter ล่มขึ้นติดเทรนด์ในประเทศไทย Cloudflare ค่ะ ระบุว่ากำลังตรวจสอบแก้ไขปัญหาหลักๆ ที่ผิดพลาดค่ะ และแจ้งว่าได้ทำการแก้ไขเครื่องมือ Address และ ดับเบิลยู เอ อาร์ พี แล้ว แต่เนื่องจากเป็นบริการทางเทคนิคที่ซับซ้อน ปัญหายังอาจส่งผลต่อเว็บไซต์ใหญ่บางแห่งอยู่ Cloudflare ค่ะยืนยันว่าจะดำเนินการคืนค่าบริการอื่นๆต่อไป ทั้งนี้ค่ะรายงานจาก Dependent นะคะ ระบุว่าเว็บไซต์พนันชื่อดังก็ได้รับผลกระทบ และไม่สามารถใช้งานได้จากการหยุดให้บริการของ Cloudflare ด้วยเช่นกันค่ะ แม้ความขัดข้องในครั้งนี้ค่ะจะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกออนไลน์ แต่คาดว่าทาง Cloudflare ค่ะจะเร่งกู้แก้ไขปัญหาให้กลับมาเสถียรโดยเร็วค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ แล้วถ้ามีประเด็นไหนน่าสนใจ เราจะกลับมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ